ก็ลองปรับไปก่อน
จะทำ quest ทำไม่ได้เลย
จะอะไรนะ
ออกจะทำ quest ก็ทำไม่ได้เลยไอ้นั่นมันไม่ได้ไง
อ๋อ
เชื่อมไอ้นั่นไม่ได้ไง
<laughs> ไปแต่งานนี้เราเลทแน่วะ งานนี้เวลาน้อยนะ12 ชั่วโมงเอ๊ะ ไม่เลทเหรอวะ
เอ๊ะ แค่
อ๋อ คือเหมือนเราอยู่ในคอนวอยมั้งในคอนวอยเวลาเรานอนเหมือนว่า
100 กิโล
เวลามันไม่เดินนะรู้สึกนะ ใช่ใช่เวลามันไม่เดินเมื่อกี้ที่เรานอนอ่ะแต่ว่าจอมันจะเป็นดำๆแล้วตัวเลขหมุนใช่ไหม
ใช่
เออตัวเลขหมุนแต่ว่าคอนวอยมันเวลามันล็อกไว้มันไม่เดิน แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นคอนวอยอ่ะเวลาแม่งเดินเพราะว่าคอนวอยคือมันไม่ให้เดินเพราะว่ามันจะให้เวลาทุกคนในทีมอ่ะตรงกันไงไม่งั้นมันจะงงว่าไอ้นั่นเช้าไอ้นี่ บ่ายไอ้นั่นเย็นใช่ไหม เออมันเลยล็อกเวลาให้เวลาตรงกัน เออ แต่ถ้าแบบคุณนนท์เล่นคนเดียวอ่ะแล้วคุณนนท์กดนอนอ่ะแม่งเวลาเดิน เส้นนี้ก็โล่งๆไว้ แยกหน้าเลี้ยวซ้าย ไฟแดงเหรอวะแยกหน้าจะไฟแดง ไฟแดงนะแยกหน้านะ มีรถจอด อันนี้เลี้ยวซ้ายอีกคันหนึ่งแม่ง ตำรวจเลี้ยวซ้ายอีก เออไอ้นี่แม่งจอดดีว่ะจอดนอนหรือว่าไอ้วอลโว่
ไม่ของผมอยู่ดีมันมีเสียงดนตรีวะ
เออมันเร่ง
ฮะ
เอ้าเวลาเดินล่ะลองกด
เร่ง
F6 ดู F6 แล้วจะมีเวลาที่อันเกือบล่างสุดอะ เหลือเท่าไหร่
REM เหรอ
เออเออเออ
1 1 1 H อ่ะ 1 H 41
เฮ้ย ไปของผมมันไม่เดินวะ <laughs> อ๋อคุณนนท์เวลาเดินไว้ เอ้ยปกติอยู่ในคอนวอยเวลามันไม่เดินนะ ไม่แน่ใจ กลายเป็นงานด่วนไปซะแล้ว โอ้ยโค้งแหลก ข้างหน้ามีรถสองคัน ออกซ้ายโลด เฮ้ยรถตำรวจนะข้างหน้า <laughs> แซงแม่งเลย เอ้ยแม่งปรับ3,000เลย เยี่ยมไปเลย
2,200
เออ
ไปเลยงานด่วน
มาดีกว่าข้างหน้ายังโล่งๆออยู่ข้างหน้าแซงได้
เดี๋ยววัวเน่า
มีรถสวนมาคันนึง เฮ้ย
อุ้ยก็
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
อื้อผมนี่ไง
มีรถสวนมาเมื่อกี้ถ้าผมไม่หลบก็โดน
ดีแล้วที่ไม่ชน
<laughs> นี่เราเข้าโค้งด้วยความเร็ว70เลยนะ
ทีนี้เหรอ100 กว่า
เออ มันเขียนไปแค่665นะ มันแบบการันตีความเร็ว65เลยข้างหน้าโล่งแล้วไม่มีรถเลย ข้างหน้าเป็นสี่แยก ลุย21 ไมล์ ไฟแดง เฮ้ย ไม่ใช่ไฟแดงไว้แต่ว่ารถมันในนั่นรถมันเบรกเมื่อกี้
โดน 5,000 โดนไป5,000
โดนครับโดน แซงตำรวจ แดงเหรอวะ ข้างหน้าแดง
โดนไปอีก1,700
<laughs> ไม่ได้เงินแล้วมั้งไอ้ข้างหน้าต้องเลี้ยวขวาวะ ไปขวาอีก
ล็อกไว้แล้ว
ดีมาก
โดนไปจะ20,000จะหมื่นกว่าเนี่ย
ได้เงินเท่าไหร่วะเนี่ย ได้เงิน23,000หมดตัวซะก่อน คันนี้มันไม่ไปอ่ะ อ๋อ
รอดิจอดรอไม่เป็นไรผมวางข้างไว้แล้ว
โอเค โอเคเลี้ยวได้รอบ อีกสองคัน โอ้สามคันเลย อุ้ยอ๋อผมเปมาโดนปรับ
หืม
เลี้ยวแบบเลนสองโดนปรับ
อ้าวตำรวจขับปาดหน้า
แยกหน้าเลี้ยวขวา
ดูอะไรหน้ารถผมนี่
อืม
ขับ ตัดหน้าผมมาเองอ่ะ
ตัดหน้าเลย
ดูดิ
AI
เออ ผมลากมาแม่งด้วยเลย ตายคารถแล้วมั้ง
AI นี่ค่อนข้างจะปวดนะบางที
ไม่ มันปาดออกมาปุ๊บเลย
อ๋อมาจากซอยแล้วก็โฉบเลยอะ
หืม
ถึงแล้วนะแยกหน้าซ้าย
อ๋อเลย
แต่ฟาร์มนี้มันมีแบบยากกับแบบง่ายนะฟาร์มเนี้ยบางทีเจอแบบยาก
หืม
อันนี้ไม่น่ายากมั้ง
แบบยากคือยังไง
แบบยากมันก็จะให้เราไปส่งข้างในลึกๆหน่อย มันจะมีสุ่มตำแหน่งไงอันนี้ได้แบบง่าย ได้ ราคา40เดี๋ยวดูว่าคนโดนได้ราคาเท่าไหร่ ถ้า90อาจจะเจอแบบยาก เออ หามจะเฉียวหามจะเฉียว เป็นไงหมดยังเวลาหมดแล้วมั้ง ตรงนี้เหมือนกันนะ
ใช่
40
ปล่อยพูดเลยนะ
เออเอาเลย โอ้เยี่ยมเยี่ยม
มองไม่เห็นนะสิ
ดูนี่เอาดูขนาน ดูตึกขนานเอา ขนานตึกก็โอเค เฮ้ยชนอะไรวะ อุ้ย มันหักตึกนี่หว่า ก็แบบยากไงแบบทำให้มันลายตาก็โอเคยากยากหน่อย <laughs> ถอยแบบยาก ได้หมดได้หมด แต่ถึงขั้นมือโปรต้องแบบว่า แค่มองก็นึกภาพออกแล้วอะไรเงี้ย ไม่ต้องมองอะไรแบบนึกภาพออก โอ้นี่มันมีนั่นอยู่ก็เลยชน ก็จะมีท่อเมื่อกี้ชนท่อ โอเค ปึ๊บ200 ไมล์ ความจริงถ้าแบบสมจริงต้องปรับความเร็วให้มันตามกฎหมายกำหนดไงรถบรรทุกมันจะให้เรา90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้อย่าเร็วอย่างนั้นเลย
ใช่ปะ เออ
เร็วขนาด
มันจะ 65
เร็วเร็วได้แค่นั้นคงจะบ้าตาย
อ๋อ ก็เร็วกว่านั้นก็ได้แต่เน้นแบบ ให้มันปลอดภัยไง แบบวิ่งแบบห่วงสินค้าหน่อยนึง โอเคลงเรียบร้อย ไม่มีหางว่ะ อันนี้มีหาง <laughs>
หางหลุดไง
เออโดนหดหางไปแล้ว ที่ผมก็วิ่ง90ไปแหละตั้งเอาไว้แต่ความจริงคันนี้วิ่งได้98แม็กซิมัมนะ แต่ตั้งไว้90ไมล์นะไมล์นี่ผมตั้งเป็นไมล์หมดนะหน่วยเป็นไมล์
ขึ้นได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรผมถ่ายรูปไปแล้วตั้งแต่ตอนออกแล้ว
ไม่ว่าเนี่ยขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ไหมคืออะไร
อ๋อ
เข้าซอยอ่ะ
<laughs> เนี่ยได้แค่นี้แหละ
เออ